สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมเดินทางมา ถึงสถานีสีคิ้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับไทยจีนนะ กรุงเทพนครราชสีมานะครับหนองคาย เราก็มาดูการก่อสร้างในช่วงนี้ก็เป็นระยะแรกนะครับกรุงเทพนครราชสีมา ระยะทางก็253กิโลเมตร ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในสัญญาที่ 2.1 นะครับ คือสีคิ้วกุจิก ก็มีทั้ง ระดับดินนะครับแล้วก็เป็นทางยกระดับระยะทาง 11 กิโลเมตร ตรงนี้ก็เป็นนะครับการทำทางนะครับ ตอนนี้ก็ทำทางเป็นระดับดินนะครับตรงนี้ มีการทำฐานรากนะครับแล้วก็ถมคันดิน บริเวณระดับดินนี้ก็จะมี ระยะทาง 6.7 กิโลเมตรนะครับ ก็มีการสร้างนะครับสร้างทางอยู่นะเป็นทาง รถไฟความเร็วสูงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระดับพื้นดิน ที่ผ่านมาก็มีการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับไทยจีนนะครับ ช่วง กลางดงปางอโศกนะครับอันนั้นก็เสร็จแล้วนะ ตรงนั้นก็เสร็จแล้วครับระยะทาง 3.5 กิโลเมตรนะ กรมทางหลวงเขาก่อสร้างนะครับ ก็ใช้เวลา2 ปีกับ 6 เดือน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงกลางดงปางอโศก ตรงนี้ก็เป็นนะครับ ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยนะ ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อย โคกสะอาดนะครับมีการก่อสร้างอาคาร ช่วงสีคิ้วกุจิกนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีการก่อสร้างนะก็คืบหน้าไป 45% นะครับล่าช้ากว่าแผนไป 55% ก็ติดเรื่อง มอบพื้นที่ล่าช้านะครับ ก็มีการขยายสัญญาไปนะครับทางผู้รับเหมาขอขยายไปเป็น270วันนะจากเดิมก็ จะเสร็จสิ้นวันที่ 21 นะครับตุลาคม 2563 นะครับ ก็ขยายไปอีกนะ270 วัน จากระดับดินนะครับรถไฟก็จะไต่ระดับขึ้นไปนะครับเดี๋ยวสักครู่นี้ก็จะเป็น ทางแบบยกระดับนะ จะค่อยๆยกระดับขึ้นไปนะครับ ก็จะมีการหล่อเสา เขามีการติดตั้งคานแล้วนะครับมาติดตั้งอันนี้ตัวที่หนึ่ง นะครับเริ่มมีการวางคานทางวิ่ง ในเสาที่บางต้นที่ทำเสร็จแล้วนะครับเริ่มวางแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับเสาเริ่มไต่ระดับขึ้นไปนะครับสูงขึ้นสูงขึ้น ก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็เป็น ทางวิ่งนะแบบยกระดับนะครับตอนนี้มีการขุดเสาครบแล้วนะ แล้วก็จะเห็นมีการหล่อเสานะครับบางต้นก็เสร็จแล้วนะบางต้นก็เริ่มจะหล่ออยู่นะครับ ระยะทาง ของ ทางวิ่งแบบยกระดับนะครับก็จะอยู่ที่ 4.2 กิโลเมตรนะ สำหรับพื้นดินกับยกระดับนะครับรวมกันก็ 11 กิโลเมตร ก็อยู่ในช่วงที่เตรียมจะวางคานทางวิ่ง สำหรับรถไฟ ความเร็วสูงนะครับไทยจีนระยะแรกนี้นะครับกรุงเทพนครราชสีมานะครับ รัฐบาลไทยนะครับร่วมกับรัฐบาลจีนนะ โดยฝ่ายรัฐบาลไทยก็ลงทุนทั้งโครงการนะครับ แล้วก็ทาง รัฐบาลจีนก็จะเป็นทำในเรื่องการออกแบบคุมงานก่อสร้างนะครับวางระบบต่างๆนะระบบไฟฟ้า จัดหาขบวนรถไฟความเร็วสูงนะครับแล้วก็ฝึกอบรม บุคลากรนะครับเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงต่างๆ อีกไม่นานนะครับก็จะมีการ ก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ ในสัญญาต่อๆไปนะแต่ว่าในช่วงนี้นะครับก็จะเห็นช่วงกลางดงปางอโศกแล้วก็ช่วงสีคิ้วกุดจิก ที่ผมได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน มีการหล่อเสาทางวิ่งนะ ได้มากนะครับนี่เขาหล่อได้ขุดหลุมจนหมดแล้วนะครับขุดหลุมได้หมดแล้วแล้วก็บางต้นก็ยังมีหล่ออยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องการขุดหลุมนี่ขุดหมดแล้ว แล้วก็มีบาง ช่วงนะครับก็เริ่มมีการติดตั้งคานทางวิ่ง อีกไม่นานก็คงจะเห็นคานทางวิ่ง ยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับในส่วน ช่วงสีคิ้ว-กุดจิก การเข้าพื้นที่ล่าช้านะครับทำให้งานก่อสร้างนี่ก็ช้าไปด้วยนะแล้วตอนนี้ก็มีปัญหาหนักก็คือที่ดินนะครับที่ดิน นานวันก็มันก็ขึ้นทุกปีนะปีหนึ่งมันก็ขึ้นมาเยอะนะครับโดยการที่ มีมูลค่าเพิ่มในระยะเวลาที่ผ่านไปนะครับ บางทีประเมินไว้ต้องใช้เงินเท่านี้ในการเวนคืนที่ดินนะเพื่อจะมาก่อสร้างนะครับ ตอนนี้เมื่องานมันชะลอออกไปยืดออกไปเนี่ยที่ดินมันก็เพิ่มขึ้น ถ้าจะไปเวนที่เขาก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ปัญหาใหญ่ ก็เรื่องค่าที่ดินนะครับที่สูงขึ้นไปเรื่อย ก็มีทั้งหล่อนะครับทั้งหล่อเสร็จแล้วทำหัวเสานะครับ ตรงนี้ก็ ไต่ระดับลงมานะครับ อันนี้ก็ไต่ระดับลงมานะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นยกระดับนะครับแล้วก็ไต่ระดับลงมาเป็นระดับดิน ตรงนี้ก็มีอุปกรณ์นะครับวางคาน ทางวิ่งอีกชุดหนึ่ง นะครับก็มีเห็น2ตัวแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็มาเป็นระดับดิน ก็นำมาฝากกันนะครับรถไฟความเร็วสูงนะครับไทยจีนนะคลิปนี้ก็ล่าสุดเลยนะครับในเดือน กุมภาพันธ์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอนะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามและแชร์ แล้วก็เพื่อนๆที่กดสมัครเข้ามานะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ